รถรุ่น สองพันยี่สิบหก Toyota Honda City ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานเมืองที่ต้องการความคุ้มค่าความประหยัดและเทคโนโลยีที่ทันสมัยดีไซน์ภายนอกมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่คมชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกันไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่กลางคืนส่วนไฟท้ายถูกออกแบบให้ดูกว้างและทันสมัยทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นเมื่อมองจากด้านหลังภายในห้องโดยสารเน้นความสบายและการใช้งานที่เป็นมิตรกับผู้ขับวัสดุภายในถูกปรับปรุงให้ดูพรีเมียมมากขึ้นเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการใช้งานระยะยาวหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลงระหว่างเดินทางด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Honda City มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินรุ่นใหม่ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและการปล่อยมลพิษต่ำเครื่องยนต์ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันทั้งในเมืองและทางไกลระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานได้นุ่มนวลช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่การควบคุมพวงมาลัยให้ความแม่นยำทำให้การขับรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายระบบกันสะเทือนถูกปรับเซตให้สมดุลระหว่างความนุ่มและความมั่นคงเทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมเสถียรภาพและระบบช่วยออกตัวบนทางชันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารถุงลมรอบคันช่วยปกป้องเมื่อเกิดอุบัติเหตุฟังก์ชันเหล่านี้ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับครอบครัวและผู้ใช้งานทุกวัยด้านการประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดแข็งสำคัญด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่และการออกแบบตัวรถที่ช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้อัตราสิ้นเปลืองดีเหมาะกับผู้ที่ต้องขับรถทุกวันค่าบำรุงรักษาก็ไม่สูงอะไหล่หาง่ายทำให้การเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ไม่เป็นภาระระยะยาวการออกแบบห้องเก็บสัมภาระมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยความคุ้มค่าโดยรวมของ สองพันยี่สิบหก Toyota Honda City อยู่ที่การรวมเอาดีไซน์เทคโนโลยีและความประหยัดมาไว้ในรถซีดานขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถคันแรกหรือผู้ที่ต้องการรถสำหรับใช้งานในเมืองเป็นหลักรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวหากคุณกำลังมองหารถที่เชื่อถือได้ใช้งานง่ายและมีเทคโนโลยีครบครันรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากก่อนจบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์และสมัครสมาชิกช่อง Ahsans Garage เพื่อรับรีวิวรถใหม่ๆและข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับการขับขี่จริงบนถนนเมืองการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจเสียงเครื่องยนต์เงียบในความเร็วปกติช่วยเพิ่มความสบายภายในห้องโดยสารระบบปรับอากาศทำงานรวดเร็วกระจายลมได้ทั่วถึงผู้โดยสารทุกตำแหน่งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนหน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยให้ข้อมูลชัดเจนอ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืนในด้านการออกแบบภายนอกล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถสีตัวถังมีตัวเลือกหลากหลายตอบสนองรสนิยมที่แตกต่างกันของผู้ใช้งานระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทเครื่องช่วยเพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวันเมื่อมองในภาพรวมรถรุ่นนี้ให้ความสมดุลระหว่างราคาคุณภาพและความน่าเชื่อถือเหมาะกับตลาดเอเชียและผู้ใช้งานในเมืองใหญ่อย่างแท้จริงผู้ที่สนใจรถรุ่นนี้จะได้รับประสบการณ์การใช้งานที่คุ้มค่าและมั่นใจในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานหรือท่องเที่ยววันหยุดระบบต่างๆถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนเหมาะกับผู้ใช้ใหม่และผู้มีประสบการณ์ขับรถมานานแล้วทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าจับตามองในปี ส พันยี่สิบหก และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับผู้ที่รักรถซีดานขนาดกระทัดรัดหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและเห็นภาพ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นขอบคุณที่รับชมและติดตามช่องของเราเสมอพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเร็ว